ขอต้อนรับคุณครูอาจารย์ และทุกๆท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนด้วย ขอขอบคุณคุณครูและก็อาจารย์ทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่เห็นความสำคัญของภาษาและวัฒนธรรมไทยของเรา และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมไทยในวันนี้
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้เราจัดเป็นประจำต่อเนื่องมาทุกๆปีนะครับก็เพื่อส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมไทยนะครับจริงๆเรามีกิจกรรมสับเปลี่ยนไปทุกๆปีนะครับปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ มีทั้งฝ่ายส่วนวัฒนธรรมคือการรำวงย้อนยุคแล้วก็การขับร้องเพลงจากวรรณคดีไทยแล้วก็มีส่วนของภาษาก็คือการอ่านออกเสียงแล้วก็การคัดลายมือครับ เพื่อให้นักเรียนมัธยมทั่วประเทศเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความรู้ความสามารถคุณครูโรงเรียนมัธยมก็จะได้มีโอกาสในการผลักดันเด็กๆของตัวเองให้เป็นไปตามสมรรถนะที่มีส่วนนักศึกษาของเราเองม.รังสิตทุกคนเนี่ยก็จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะเอกไทยเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นทีมงานทำงานนะครับก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำงานการประสานงานต่างๆแก้ปัญหาต่างๆเป็นโครงการประจำที่เราจะส่งเสริมให้นักเรียนมัธยมทั่วประเทศได้มีเวทีในการแสดงออกความรู้ความสามารถภาษาและวัฒนธรรมไทยทุกๆปีครับผมก็รอติดตามข่าวนะครับช่วงประมาณกลางๆปีเราจะประกาศประชาสัมพันธ์ไปทางเพจภาควิชาภาษาไทยวิทยาลัยศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับติดตามได้มีแน่นอนครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการประกวดทักษะภาษาและวัฒนธรรมไทยปีนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ให้พวกเรามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
อ่าปีหน้าค่ะก็อยากให้มีอีกค่ะและอยากให้มีทุกๆปีต่อไปค่ะเพราะว่าเป็นการอ่าสนับสนุนนะคะในเรื่องของทักษะเด็กในเรื่องความสามารถด้านภาษาไทยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการคัดลายมือการอ่านออกเสียงหรือการประกวดร้องเพลงแม้กระทั่งรำวงอะค่ะมันเป็นวัฒนธรรมไทยที่ควรอนุรักษ์เอาไว้ให้สืบต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนแรกก็กลัวๆอยู่ค่ะ เพราะว่า การแข่งขันเนี่ยก็มีหลายทีมมากขึ้นค่ะ จาก พวกหนูก็เคยได้มาครั้งแรกแล้วนะคะ ก็ครั้งแรกก็ได้รับมงไปค่ะ แต่แบบครั้งที่สองก็แอบผิดหวังนิดนึง แต่ว่าครั้งนี้เรากลับมาแก้มือกันค่ะ ก็มีความตื่นเต้นตอนที่ประกาศรางวัลค่ะ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้หวังเชิงว่าจะได้รางวัลชนะเลิศนะคะ แต่ก็ อยากได้ถ้วยกลับไป ที่โรงเรียนของเราค่ะ ไม่ว่าจะลำดับที่เท่าไหร่ก็โอเคค่ะแม่ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มงกลับมาคืนนะคะ ก็มีความรู้สึกตื้นตันใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะ แบบ ทีมของพวกเราก็ ตั้งใจมาตลอดค่ะ แล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยรังสิตมากนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ จัดเวทีประสบการณ์ให้กับเด็กๆค่ะนะคะ แล้วก็ความคาดหวังของคุณครูนะคะ ก็อยากให้ จัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยต่อไปในทุกๆปีค่ะ แล้วก็โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนียืนยันค่ะว่าจะมาร่วมอีกแน่นอนค่ะ